พลังงานที่เรียกว่าเมตตา หลายคนอาจกำลังค้นหาสิ่งที่ดึงดูดโชคลาภ ความสำเร็จ หรือความสุขเข้ามาในชีวิต แต่แท้จริงแล้ว พลังงานที่ดึงดูดสิ่งเหล่านั้นได้ดีที่สุด ไม่ใช่สิ่งภายนอก แต่คือจิตเมตตา ความหมายของเมตตา เมตตาหมายถึงความปรารถนาดีที่เรามีต่อผู้อื่น ไม่หวังสิ่งตอบแทน ไม่หวังผลประโยชน์ใดๆ แต่ปรารถนาเพียงให้เขามีความสุข ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขันและความเร่งรีบ ผู้คนต่างมุ่งหาความสำเร็จ โชคลาภ หรือพลังงานที่ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต แต่แท้จริงแล้ว พลังงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ใช่ความรู้ ไม่ใช่ทรัพย์สิน และไม่ใช่อำนาจ แต่คือจิตเมตตา เมตตาเป็นพลังงานที่ละเอียดอ่อนแต่ทรงพลัง เปรียบเสมือนแสงสว่างที่แผ่ออกไป เมื่อใจเรามีเมตตา สิ่งที่เราคิด พูด และทำ จะเปี่ยมไปด้วยความอ่อนโยน ความจริงใจ และความปรารถนาดีต่อผู้อื่น และนั่นเองคือแรงดึงดูดที่แท้จริง เพราะผู้ใดอยู่ใกล้คนที่มีจิตใจเมตตา ย่อมรู้สึกอบอุ่น ปลอดภัย และอยากอยู่ใกล้ ไม่เพียงแค่คนเท่านั้น แต่สัตว์เล็กใหญ่ เทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือแม้แต่เหตุปัจจัยที่ดีในชีวิต ก็จะมักโคจรมาหาคนที่มีจิตใจเมตตา เพราะเมตตาคือพลังงานที่เปิดประตูทุกสิ่ง เปิดใจคน เปิดทางกุศล เปิดโอกาสในชีวิต พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า เมตตาเปรียบเสมือนหยาดน้ำใสที่ชะล้างความขุ่นมัวของใจ เมื่อเรามีเมตตาจิตเราย่อมสงบ อ่อนโยน และสว่างไสว ลองคิดดูสิครับ เวลาคุณอยู่ใกล้คนที่ใจแข็งกระด้าง คุณจะรู้สึกตึงเครียด แต่ถ้าคุณได้อยู่ใกล้คนที่มีเมตตา ใจอ่อนโยน คุณจะรู้สึกอบอุ่น ปลอดภัย และอยากอยู่ใกล้เขา นี่แหละคือพลังงานที่แท้จริงของเมตตา เป็นพลังงานที่ดึงดูดผู้คน ดึงดูดมิตรภาพ และดึงดูดเหตุปัจจัยดีๆเข้ามา